สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง F A Y N W K กันนะคะ มื้อนี้เราสั่งในบัวแม่พี่น้อง นี่ จักสิบัวหยังแน่ล่ะนี่ ข้อยก็บ่รู้ซ้ำ สิเอาไปหว่านลง หว่านลงคลองทางพู้น เราจะไปหว่านเมล็ดบัวกันเลย ไปกันเลย เต่าเต่าเต่า ไปหว่านแล้วมันสิออกมาเป็นแบบใดเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเบิ่งเด้อ เออ โอ้ อันนี้คือต้นมะละกอที่เราปลูกเมื่อวาน อุ้ย ต้นมะละกอที่เพื่อนเราปลูกเมื่อวานนะคะทุกคน อันนี้คือผักติ้ว ติ้วสอง ติ้วสาม แล้วก็มะม่วง ตรงนี้ก็ยังเป็นติ้วนะคะทุกคน ติ้วติ้ว ตรงนี้เป็นต้นบักสีดา สีดามีสามนะครับ นี่ เราก็จะทำการปลูกเมล็ดบัวลงไปตามคลองนี้นะคะทุกคน อีกประมาณสักเดือนสองเดือนเราก็จะมาดูกันว่า มันจะเกิดมาเป็นต้นบัวให้เราหรือเปล่า เราจะทำการดึกลงไปดูนะคะทุกคน หนึ่งดอก มันสิเกิดว่าละพี่น้อง นี่ ว้าว เกิดการ ถล่มสไลด์นิดหนึ่งนะคะทุกคน นี่ นู่น ไป เราก็จะข้ามมาฝั่งนี้ด้วย โอ้ ฝั่งนี้น้ำไหลว่ะพี่น้อง นี่ จุ๊มจุ๊มจุ๊ม จุ๊ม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 เลย อีกหนึ่งปีเราจะมาดูกันนะคะทุกคนว่าบัวจะเกิดหรือเปล่า เขาเฮาหว่านไว้ก็เกิดแล้วเด้พี่น้อง เอ้า ผู้ใดเอาหญ้าข่อยออก ในบัวที่เหลือเราก็สิไปหว่านไว้ข้างหน้าเด้อพี่น้อง เราก็จะเอามันไปจุ้มไว้ตรงนั้นนั่นเอง นี่ เราก็จะทำการดึกมันลงไปในสระน้อยนี้นะครับทุกคน อีกปีหนึ่งเราก็จะมาดูว่ามันจะเกิดมามันจะเป็นยังไงนะคะทุกคน อันนี้ต้นสาคูเลยพี่น้อง